ค่ะ ข้อหาการฟอกเงินและฉ้อโกง ทางเราเองค่ะก็ได้ทำการขยายผลนะคะ ไปยังบ้านพักของผู้ต้องหา และได้ทำการตรวจยึดของกลางมาได้หลายรายการค่ะ พบว่ามีโทรศัพท์มือถือ 5 เครื่องเงินสด 200,000 บาท บัตร ATM 26 ใบ พร้อมสมุดบัญชีธนาคารทั้งหมดจำนวน 48 เล่ม ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะทางเราพบว่า1ใน 48 เล่มนั้นนะถูกเปิดภายใต้ชื่อของคุณธนกร ค่ะและเปิดด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของคุณนะคะคือ ค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะทางเราเนี่ยทำการตรวจสอบพบว่าสมุดบัญชีเล่มดังกล่าวคือสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี 4 ตัวท้าย 4678 สมุดเล่มนี้ค่ะ เปิดเมื่อวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ค่ะ เปิดที่สาขาโรบินสันสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งผู้ต้องหาหรือว่าทางตัวของนายอภิรักษ์เดชาไพบูลย์เขาได้ให้การซัดทอดว่าทางตัวเองค่ะได้ทำการขายสมุดบัญชีเล่มดังกล่าวให้กับผู้ต้องหาตรงนี้ใช่ข้อเท็จจริงหรือเปล่าคะคุณธนกร
ธนาคารกรุงไทยผมไม่มีครับ
ยืนยันและมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
ค่ะ แล้วตัวคุณเองรู้จักกับนายอภิรักษ์เดชาไพบูลย์หรือเปล่าคะ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเนาะแน่ใจไหมคะ
ครับ
ไม่พอจะมักคุ้นหรือว่าอะไรเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าคุณชี้แจงว่าทางตัวของคุณเองเนี่ยค่ะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวของนายอภิรักษ์เนี่ยทางดาบเองค่ะ ก็สันนิษฐานนะคะ ว่าข้อมูลของคุณเนี่ยอาจจะเกิดการรั่วไหลออกมาจากช่องทางใดช่องทางหนึ่งและถูกนำมาแอบอ้างหรือปลอมแปลงก็เป็นไปได้แต่ทางดาบก็ยังไม่ปักใจเชื่อตรงคุณได้นะคะ เพราะว่าการเปิดบัญชีแต่ละเล่มเนี่ยต้องมีการยืนยันตัวตนถูกต้องไหมคือการสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือและใช้บัตรประจำตัวประชาชนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะ แล้วทางตัวคุณเองเนี่ยค่ะ พอจะทราบไหมคะว่าข้อมูลของคุณเองเนี่ยอาจจะเกิดการรั่วไหลออกมาจากช่องทางตรงไหนได้บ้างอะค่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ทราบเลยเนาะ อ่ะตรงนี้นะคะทางดาบเองเนี่ยขอสอบถามนะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางสืบสวนของทางเจ้าหน้าที่ค่ะ และจะทำการตรวจสอบว่าข้อมูลของคุณเองเนี่ยอาจจะเกิดการรั่วไหลออกมาจากช่องทางตรงไหนซึ่งถูกนำมาแอบอ้างหรือมาแปลงในครั้งนี้นะคะ
ของโรงพักอะไรนะครับเมืองประจวบเหรอ
เพราะทางตัว ค่ะ
เมืองประจวบอยู่ตำรวจ
สภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์
เมืองประจวบนี่เป็นโรงพัก อยู่ในภาคอะไรของตำรวจภูธรครับ
อยู่ภูธรภาค 7ค่ะ
ครับ ผู้กำกับชื่ออะไรครับ
อยู่ที่ถนนสละชีพค่ะตำบล
ผู้กำกับชื่ออะไรครับ
อะไรนะคะ ค่ะท่านไพฑูรย์พรหมเขียนค่ะ
ใช่หรือเปล่าครับ ผมมาเป็นนักข่าวอยู่ผมรู้ดี
ค่ะ ค่ะ คุณเป็นนักข่าวเนาะคุณก็น่าจะรู้
ใช่
แล้วซึ่งตรงนี้ค่ะ ทางตัว
เพราะเบอร์คุณเป็นเบอร์บวกมาผมก็รู้แล้วว่าเป็นเบอร์อะไร
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เบอร์ที่ตัวของคุณเห็นเนี่ยค่ะ อาจจะขึ้นเป็นเบอร์ต่างประเทศ แต่เป็นเบอร์ที่ใช้ในการสนทนานะคะ กับทางผู้ต้องสงสัยหรือพยานนะคะ
ไม่ใช่หรอกครับไม่เป็นไรหรอกครับ
มีการบันทึกไฟล์เสียงคุณฟังค่ะ คุณฟัง เป็นการบันทึกไฟล์เสียงค่ะ ป้องกันการเกิดการทุจริตของทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ และซึ่งเนี้ย เดี๋ยวมาทางเราก็ไม่ได้ติดต่อผ่านตรงนี้ค่ะ ทางเราอยากให้ตัวคุณเนี่ยได้เดินทางเข้ามาที่สภ.เมืองประจวบ เพราะทางเราเองค่ะ ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวหาหรือปรักปรำทางตรงคุณแต่อย่างใด ซึ่งตรงนี้คุณเองค่ะจะสะดวกเดินทางเข้ามาเป็นเวลาไหนคะ
ติดต่อใครครับที่สภ.เมือง
ค่ะคุณสามารถทำการติดต่อกับทางร้อยเวรค่ะร้อยเวรเองนะคะเขาจะทำการชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวของคุณนะคะ
ร้อยเวรชื่ออะไรครับ
ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะมีการเปลี่ยนร้อยเวรไปเป็นเวรตามเวรเนาะตัวคุณเองเนี่ยเข้ามาพบ
ไม่ใช่ครับถ้าร้อยเวรถ้าร้อยเวรคนรับเรื่องผมอ่ะมันก็ต้องระบุชื่อระบุได้เลยดิครับว่ายศอะไรอะไรยังไงอะครับ
กับคนไหนหรือว่า แล้วตัวของคุณเนี่ยสะดวกที่จะเดินทางเข้ามาเป็นเวลาไหนคะ
ทีมผมมี
ทางเราจะได้แจ้งถูกค่ะ
ถ้าจะไปเดินทางไปเลยวันนี้เวรใครล่ะครับอ่ะ เวรอาญาครับเวรอาญาครับ